สวัสดีครับเนาะแล้วก็ขอบคุณนะครับ หน่วยงาน UNDP Thailand นะครับเนาะที่ สนับสนุนงบประมาณให้กับเครือข่ายนะครับ ชาติพันธุ์อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมวาวีทรงล่างนะครับ วันนี้เป็นวันดีครับเนาะถือโอกาสได้มา ทำ ฝายนะครับเนาะ เพราะว่าน้ำเส้นนี้นะครับเป็นน้ำเส้นที่ จ้างมาเหมินนะครับของแสนเจริญเขา อดีตนะครับน้ำจะไหลจากตำบลปุ้นเลยนะครับที่หาต้นไม้นะครับเนาะ แล้วก็น้ำได้แห้งไป มาเดินเลยไปต่อไว้ตะลุ่มเดี๋ยวสักกำผมจะปาไว้พอนะครับเนาะ แล้วก็2-3 ปีหลังนี่นะครับได้มีการดูแลอนุรักษ์ฟื้นฟูน้ำมันเริ่มไหลนะครับเนาะอย่างที่หานี่นะครับ วันนี้เขาได้ทำฝายอยู่3จุดด้วยกันนะครับเนาะ ที่จริงแล้วนะครับเขาทำฝายอยู่วันนี้ดูแลหัวน้ำอยู่3หัวน้ำ แต่อันนี้เป็นหนึ่งในหัวน้ำที่วันนี้ได้มาถ่ายทำแล้วก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณเรื่องอุปกรณ์แล้วก็กล้าหาญนะครับเนาะ อันนี้เป็นจุดที่หนึ่งนะครับในหัวน้ำนี่นะครับเนาะเดี๋ยวสักครั้งผมจะปาไปพอ เส้นลุ่มแหมนะครับเนาะนี่ครับจะหาว่ามี กล้วยป่านะครับเนาะก็มีต้นไม้ ในอดีตนะครับจะเป็นน้ำที่สมบูรณ์นะครับเนาะ ทีนี้แต่ว่าปัจจุบันน้ำมันเริ่มแห้ง แล้วหลังจากมีการดูแลฟื้นฟูมาเดินน้ำเริ่มไหลแหมนะครับเนาะ ตอนนี้ ก็เลยปามาทำฝายนะครับ วันนี้เอาชาวบ้านแสนเจริญมาจุดนี้จะมีชาวบ้านอยู่ประมาณ50คนนะครับเนาะ จากที่หมดชาวบ้านบ้านแสนเจริญเนี่ยมีอยู่ประมาณ140คนนะครับเนาะ40หลังคานะครับ แล้วก็ได้แบ่งเป็น3หัวน้ำนะครับเนาะหัวน้ำนี่มีอยู่ประมาณ50คนนะครับ อันนี้เป็นฝายจุดที่2นะครับจะเห็นว่าน้ำมันเริ่ม เอินขึ้นมานะครับเนาะแล้วอันนี้เป็นชาวบ้านที่มาช่วยนะครับ บางจุดแต่ละจุดเหมือนคนจะน้อยเพราะเขาได้มีการกระจายนะครับเนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปดูจุดสุดท้ายที่ได้มีการทำแล้วก็เป็นจุดที่ ต่อน้ำ เข้าไปสู่หมู่บ้านนะครับเนาะ ขอลองมา น้ำแล้วก็ส่งไปที่ หมู่บ้านนะครับ อันนี้เป็นหมู่บ้านเขาแก้น้ำ หัวน้ำเส้นนี้นะครับที่ชาวบ้านได้รับล้างอยู่มีอยู่ประมาณ45ครัวเรือนนะครับ45ครัวเรือนนะครับใช้คำว่า45หลังคานะครับหนึ่งครัวเรือนมีหลายคนเนาะหลาย2ครัวเรือนนี่นะ นี่ครับเป็นน้ำที่ ต้องขอบคุณนะครับเนาะ UNDP ที่สนับสนุนงบประมาณผ่านจากมูลนิธิไทยลาหูนะครับมาสู่เครือข่าย ชาติพันธุ์อนุรักษ์ฟื้นฟูและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมวาวีทรงล่างของเขานะครับ วันนี้ก็ถือว่าขอบคุณมากนะครับที่ ได้สนับสนุนงบประมาณและก็กล้าหาญมาให้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ นะครับเนาะ